กับสบายดีพี่น้องบ่สุหม่องสุบอนว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กับสบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องเจเกาเหลาพี่น้องสบายดีวันออกพรรษาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ ชาวบ้านเฮาได้พากัน ลงมาไหว้พระอยู่ ศาลาบ้านพี่น้องเพราะว่าบ่มี อัน พระเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยมาแบบ เด็กๆลงมาไหว้พระพี่น้อง
สบายดีปะลุง
อืมอันนี้เฮ็ดหยังอันนี้ มาไหว้พระหรือมาหยัง
มานั่ง
มากินข้าม
สบายดีปะลุง
กินข้ามก็ลงมาปะลูก เด็กๆถือดอกไม้ อันนี้สิเป็นแบบผู้ใหญ่ศิริวัฒน์ ผู้ใหญ่สอนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ลงมาออกชมพรรษา เออเดือนสิบเอ็ดเพ่ง
อืมควันยังอันน่ะ
ควรจะสูบ
เป็นเด็กๆพี่น้อง ไปพากันถือธูปเทียนเด็กๆบ้านเฮา อ่ะสบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีปะลุง สบายดี
อันนี้น้องปูน้องแป้งพี่น้องเป็นเด็กฝาแฝดเด้อพี่น้องอันนี้ ปูผู้ได้ปูผู้ได้แป้งนะลูก
นี่ มีพูด
ใช้ใช้มาให้อันป้าลุงเบิ่งดู น้องปูกับน้องแป้งพี่น้อง
พูดนะแปะ
เป็นเด็กฝาแฝดพี่น้องเป็นเด็กกำพร้านะพี่น้องไอ้หนาสงสาร อยู่กับบ่มีพ่อพี่น้องแม่เพิ่นก็แบบ ไปไปมีแฟนใหม่เนาะอยู่กับอัน อยู่กันสองคนบ่ลูกในเฮือนเจ้านะจะอยู่กับไผ
อยู่สองคนแล้วก็อยู่ข้ามไม่ยาย
อยู่กันสองคนหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้สะ
สองคนเดือกกันไปกินหนึ่งอยู่เพื่อนไม่ยาย
ใครเห็ดให้กิน
ยาย
ไม่ใหญ่
เถื่อก็ไม่ยายเถื่อก็เฮ็ดกินเอง
ฮะ
เถื่อก็เฮ็ดกินเอง
บางเทื่อก็เห็ดกินเอง อันนี้จะเป็นสูตรแบบว่า ใบหม่อนเนาะหายไปเนาะนาหกซานเพิ่น สองสาวฝาแฝด ปูกับ ปูกับแป้งไปหาแม่อยู่
ไป
อยู่อยู่เพื่อนกันสองคนบ่ กลางคืนนอนกับใครสะ
นอนสองคน
ฮะ
นอนสองคน
นอนกันสองคน มาไหว้พระไพ่พามานี่ มาสองคน เออสี่คนนี่ บีเอ็ม สองคนลูกสาวอัน แม่น้องบีเอ็มพี่เนาะ
โตไอคำดีมากอะค่ะจะเอากันเมื่อเอาโหลดไปอยู่บ้านนะบอน
อ่า กลางคืนนะนอนสองคนติดในเฮือนนะ คือเก่งได้พี่น้อง น้องปูกับน้องแป้งเบิ่งเบิ่งเงยหน้าคือดูคือกันอย่าบอกสองสาวนี่ เพิ่นก็ดีได้อพี่น้องฮู้จักมาไหว้พระ สองสาว เขียดที่ไปโรงเรียนซุมื้อซุมื้อพี่น้อง บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่นี่ ยามดำนาน่ะไปรับจ้างดำไร่ดำนาพี่น้องลกกาลกมง น่าสงสารพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นแบบ อะหยังแบบ บ่มีพ่อบ่ มีแต่แม่เนาะแม่ก็แบบว่า บ่ค่อยอันนั้นดอกพี่น้องแม่เพิ่นก็แบบบ่ค่อยแบบ เว้าแบบภาษาบ้านเฮาก็แบบบ่ขึ้นก็บ่ค่อยเต็มหั้นนะพี่น้อง อยู่กับอยู่กับยายพี่น้อง พ่อใหญ่บ้าน น้องดาด้า
เอาติดเอาใหม่ เออ
เทาลี่ก็ลงมาไหว้พระอีก
เห็นบ่
เทาลี่พี่น้องไปเทาลี่ เอฟ ซี เฮาก็หลายท่านก็คือสิจื้อไปเทาลี่อยู่พี่น้อง
ตามก็ได้บ่ทันใหม่เบิดดอก
เพราะ เพิ่นมาขายกล้วยแล้วมีคุณยายเมาเด้ เมากล้วยเพิ่นพี่น้อง
บ่สู้ไตเทียบนั่น ไอ้โลกไตทูไตเทียบอยู่
วันพระออกพรรษาพี่น้อง
มาไหว้พระแล้ว
เฒ่าแก่บ้านเฮา เห็นคุณหน้าคุณตาพี่น้อง อันนั้นสิเป็นแบบศิริวัฒน์ เนาะพ่อใหญ่สู้พ่อใหญ่สู้
สบายดีครับ อ่า เอาพระแก้วต้นโยมมาไหว้พระมื้อนี้เป็นวันศีล
แม่
เดือนเพ็ง วันออกพรรษา
โดย
เรียกว่าวัน ที่ โบราณเขาแท้ๆได้นี่
วันออกพรรษาเนาะ เฮ็ดหยังก็ได้บัดนี้
บอกบ่ได้ออกพรรษาแต่ก่อน
ขอความสงบด้วยลูกไหว้พระ ไหว้พระแล้วก็สิเตรียมจูดว่างระเบิด พัดพามาหาน้องปูกับน้องแป้งพี่น้อง แล้วล่ะพี่น้องไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เด็กๆเตรียมให้นางมาเด็กๆน้องปูนน้องแป้งเอาให้ได้เมื่อ จบพิธีไปเด็กๆ เด็กๆเขาสิพากันจูดผู้พี่น้อง โอ้ เด็กๆสิพากันจูดผู้
เอาเขาไปใต้เทียนก่อน
อาจูดนะแม่ลูก ดาดาจูดนะแม่ลูก
แม่ด่า
น้องดาดาจูดนะแม่ ใช้ของห้านะใบ เด็กๆสิพากันจูดผู้พี่น้อง
นางเบิ่ง
นางเบิ่งกับน้องแป้ง ใบเงินจูดเลยพี่น้อง จูดนะใส่ใบได้ขึ้นแล้ว อ้าพี่น้อง <laughs> ไล่แล้วบุกได้
แล้วอันหนับไปจืดอยู่เดิน
อย่าให้จูดเนาะ หลังจากออกไหว้พระแล้วก็พากันจูดผูกเนาะ
ออกเชื้อ
เด็กๆพากันยืนรอเบิ่ง
ฮะ บ่ได้ไปใต้เทียนบ่ได้เทียนซ้ำ
หาสิบนัดเด้อค่ะ
เห็นหมดพี่น้องเอ้ย ออกพรรษาลาพรรษา ใส่เทียน
คุ้มค่ะมาได้กันเลยเดี๋ยวมา เพราะมีบางคน หา เดี๋ยวไปไหน จุดเลย อยู่ในได้นะ อยู่ในได้นะ ทิมไม่
อาสิทิมให้ยักจับ อย่าทิมแน่นั่น จับเอา เด็กๆพี่น้องพากันม่วนสื่อ
โอ้ยคนห้ามว่าก็ต้องจับแต่ว่าเอ้ย
หนูได้จูบซองอันละลูก <laughs>
ระวัง มาจุด
เด็กน้อยเด็กๆพี่น้องพากันยืนถาผูพี่น้อง พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฮักกะซิล่าเด้อพี่น้องพอๆกันคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจกับเราเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ปวดห้อง